สีสวยด้วยไมล์น้อยที่สุดในตลาดด้วยเพียงแค่ 9,000 กิโลเท่านั้นนะครับ วันนี้จะพาไปดู Toyota Yaris 1.2G ปี 2019 ไมล์ 9,300 กิโล ความไมล์ 9,000 กิโลจะต้องสีเดิมทั้งคัน อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆ น้อยๆนะ อย่างจะมีตำหนิอยู่นิดหน่อย กันชนหน้าขวาตรงนี้นะครับผมชี้ให้ดูก่อน ผมจะไม่ทำสีนะ เพราะว่าสีมันเดิม จุดสังเกตอีกอันนึงนะนี่พวกพลาสติกที่เป็น glossy black เห็นไหม ไม่มีคราบน้ำไม่มีแบบคราบแตกจากความร้อนของแดดเลยเพราะลูกค้าจอดในร่มตลอด ไมล์ 9,000 กิโลจะต้องเป็นยางติดรถนะครับ คันนี้รถออกปี 18.19 นะ ดอกยางยังเต็มๆ แน่น ๆ อย่างนี้เลย สีเดิมทั้งคันนะครับ เรามีการใช้เครื่องวัดสีนะครับ นี่ผมวัดให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ สีเดิมโรงงานก็จะอยู่ที่ประมาณ 100 ไมครอน ตำหนิด้านหลังมีนิดเดียว ตรงนี้นะครับ จะไม่ทำสีนะครับ เพราะสีมันค่อนข้างเดิม งานพลาสติกนะครับ บอกเลยว่ารถใหม่ๆ แบบนี้โหแล้วกลิ่นเป็นอะไรที่ทำไม่ได้นะ ถ้าเกิดรถมันไม่ได้ไมล์น้อยจริงๆ ไมล์ 9,000 กิโลเบาะคนนั่งคนขับจะต้องเป็นแบบนี้ stitching ด้ายจะต้องแบบไม่มียับ เห็นไหมครับ สวยทั้งตอนหน้าแล้วก็แถวหลังเลยนะ แล้วก็อุปกรณ์ที่มือเขาจะถูกสัมผัสบอกเลยว่าคันนี้สภาพใกล้เคียงป้ายแดงสุดๆ ออปชันก็มาแบบจัดเต็มนะ มี push start พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็มีตัว Air Auto ให้ด้วย ไมล์น้อยที่สุดในตลาดหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ใครสนใจเอาไปเลย 379,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,800 บาท ตลอดอายุสัญญาสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ